สวัสดีครับทุกท่านนะผม crazykorn นะอยู่กับเกม Soul Land Time Reverse Reverse นั่นแหละ Time Reverse นะนะ <laughs> Reverse Time Reverse นะครับก็ Collectible RPG นะครับจาก IP Soul Land นะครับผมก็ จะเห็นเกมนี้หลายๆภาคนะมากันเยอะเลย ก็ตามนั้นน่าจะไปดูด้านในกัน นี่ นะครับก็7วันนะผมล็อกอิน7วันก็เลือกตัวละครได้ นะโอเคก็เป็นเกมแนว Collectible RPG นะผมนี่เราไปดูด่านกันเลยแล้วกัน นะครับก็ ด่านนี้แหละ สามารถกวาดล้างได้ถึง10ครั้งแบบนี้ เช็ดดูเป็นไง นะครับแต่ว่า เราก็จะเข้าไปก่อน เข้าไปลุยได้ไหมไม่ได้ครับผมเข้าไปลุยไม่ได้ก็ไม่ลุยฮะ นี่ go to อีกมิติหนึ่งก็ได้ ก็นะครับเราลุยในเรื่องไปก่อน นี่มาละ การจัดทีมก็ไม่ได้ยากครับทีม เอาออก โอ้นี่
บินออกจากพุ่มไม้ได้ปากของจิ้นรุ่นนี้ต้องกลายเป็นตำนานแห่งโลกวิทยาจารย์ให้ได้
เฮ้ยภาคไทยวะ ทีมแนะนำนี่ ก็ยังไม่มีสักตัวนะทีมมีไป <laughs> นะครับก็ตามนั้น ส่วนนี้ก็เป็น skill ใช่ไหม อะไรสักอย่างนะครับ ตั้งค่าสิ ไปเลยดีกว่า มาเนี่ยก็จะโจมตี กันแบบนี้แหละนะครับ เราก็จะดูก็ได้ข้ามก็ได้นะครับถ้ามันกดข้ามได้นะก็ตามนั้น นะ <coughs>
วิญญาณเงินห้ามพัวพัน
เอ้ยภาคไทยด้วยว่า ไหนไม่ภาคบางตัวละเพื่อน <laughs> นะครับ
สกิลวิญญาณหยกนกนางแอ่น
เห็นไหม ภาคบางตัว โด
skill วิญญาณ ระบำเงาดวงตา วิญญาณแข็งแกร่งดังหิน
ก็เพลินๆดีนะครับผม
วิญญาณยุทธ นกนางแอ่นหางแหลม
น้องไอ้หางแหลม
นกนับพันยอมสยบ
เออยังไง
ผมแผดเสียงฟอกฟ้า
ไงล่ะ นะครับนี่
ทำให้ศัตรูเหน็ดเหนื่อยจากการหลบหลีกนั่นคือภารกิจของข้าบนสนามรบ
นะครับโอเค ประมาณนี้ นะฮะก็ใครชอบแนวนี้ลองเล่นดูนะ ก็ไม่ได้ เอาง่ายคือชิวๆแล้วกันอย่าไปคิดอะไรมากนะครับ อ่ะโอเคก็ นี่สามารถเปลี่ยนด่านหรืออะไรก็ตามแต่ได้นะครับ โอเค ระบบอื่นๆกันบ้างนะครับมีอะไรบ้างก็จะมีผจญภัยนะครับผมนะ นี่ลุยบอสอ่ะ นะครับ อันอื่นๆยังไม่ได้เปิดนะก็ ไปลองเล่นดูแล้วกันสังเวียนเดือดก็ PVP นั่นแหละนะครับ สำนักอันนี้ก็น่าจะเป็นกิลใช่ไหม อะไรเอ่ย
นายน้อยข้าคือจอมมารแห่งท้องฟ้าราชาแห่งวิหก
แต่งแล้วนั่นนี่ อ่ะนี่มีของขวัญด้วยนะ
นายน้อยข้าคือจอมมารแห่งท้องฟ้า
กดค้างเราจะได้อะไร
ราชาแห่งวิหก
ไปต่อ ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ตอนนั้นก็ล็อกอ่ะนะครับ
นายน้อยข้าคือจอมมารแห่งท้องฟ้ารา
โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาอะไรต่อไปอัญเชิญเลยแล้วกันครับกาชปองเนาะ ก็มียังไม่เปิดมีตู้เดียวก็เปิดดีครับ นี่ การเปิดกาชปองเกมนี้ ไป สีทองไหม SSR ไหม เอ้ยทองหลอกกูเปล่าวะ เออมาว่ะมาว่ะมาหนึ่งทองว่ะ
กำปั้น กล้ามเนื้อ หัวหน้าเผ่า
อย่าฝืนตัวเองเลยนะ
ข้าชื่อ
นี
แสวง่หาเส้นทางกระบี่ แต่ไม่ละทิ้งหัวใจแห่ง
เฉินซิน นะฮะ
ไปเถอะ หัวหน้า ทายสิว่า ไม่มีอาจารย์ซือเหนียน
นะครับนี่ไง เออนะอ่ะไปที อ้าวมันให้ไปที่อื่นวะ มาเพื่อแค่นี้ อะไรของมันวะ โอเคอัญเชิญไม่ได้ก็ช่างมันอ่ะปาเชิญได้แล้วมา ชึบ
เจ้าจงฟัง คำพูดของข้า
เอ้ย ตำนานมาถึง2ใบนะฮะ นี่ก็น่าจะเป็นแชททั่วไป ทีมแนะนำเป็นไง ตามนี้ นะครับโอเคพันธมิตรไม่มีนะครับ <laughs> กระเป๋า โอเค กระเป๋าเนาะไม่มีอะไร เฮ้ยโอเคอะไรวะ ชึบ อ๋อมันอัพดาวนี้ได้เลย นี่อัพดาวได้เลย นะครับไม่น่า นะครับโอเค ล็อก ตัวเอกคืออะไรวะ วิญญาณครับผมก็สามารถเอามาฝึกฝนอัปเกรดได้
ศัตรูรนหาที่ตายแล้ว
นะครับแล้วก็เลื
พวกเราไม่จำเป็นต้องปราณี
อกความสามารถได้นะครับผมไม่ใช่ เลือกได้ว่า จะทำไม่ทำนะ ทำดาว อะไรเนี่ย มีอะไรบ้างมี skill อะไรต่อ นี่คือคนจับในทีม
การป้องกันของเผ่าป้อง ไม่มีการสั่นคลอน
ศัตรูรนหาที่ตายแล้ว พวกเราไม่จำเป็นต้องปราณี
อ่ะนึกผู้ชายนะ <laughs> เสียง
นายน้อย ข้าคือจอมมารแห่ง
ทำให้ศัตรูเหน็ดเหนื่อยจากการหลบหลีกนั่นคือภารกิจของข้าบนส็นามรบ
ก ไม่มีอะไรครับผมอัปเกรดนะ เลื่อนขั้นก็ลดทรัพยากรให้ครบนะเลื่อนดาว พรสวรรค์นี่ไม่รู้คืออะไร <coughs> นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ นะไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งนอกนั้นจะเป็นพวก ของรางวัลเนาะไม่ใช่ของรางวัล พวกโฆษณา ขายของนะมีบอกกิจกรรม <coughs> นะประมาณนี้ ก็ไม่น่ามีอะไรอ่ะจริงๆ นะครับ มีอะไรก็มารับได้มารับของรางวัล นะเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวจะไม่เปิดด้วยแหละนะครับแต่ว่า ผ่านเรื่องราวบทที่8กันเลยทีเดียวนะ ก็พักหนึ่งนะ อ่ะโอเคผมว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับชาว Soul Land ใครชอบก็จัดไปเนาะ นะครับไปลองเล่นกันดูนะ ไปละ